ตัวนี้คือเพชรสยามเป็นลูกลุงเพชร
ครับผม
ลูกลุงเพชรแล้วก็แม่เขาเป็นสายคงพยา
ครับ
ตอนนี้อายุ เดือนมีนาเลยครับครบ3 ขวบแล้ว
เดือนมีนาครบ3 ขวบ
ครบ3 ขวบวันที่ 3 มีนาครบ3
นะ
ขวบ
ครับผม
ความสูงตอนนี้อยู่ประมาณ เกือบ170อะครับ
ครับเกือบ 170
69 70 ครับ
โอ้เป็นควายที่สูงมากนะครับ
ก็เริ่มตอนนี้เริ่มเห็นทายาทแล้วดูไหมดูตอนยืนไหมดูตอนยืนเนี่ยนะ
ได้ครับนี่ครับตอนนี้บ่าวเข้มอยู่กับ
เอาลูกชายยืนบ้าง
ผู้ใหญ่แคทนะครับเนาะ
ชายยืนแป๊บเดียว
ควายงามเมืองพระชนกนี่ครับเดี๋ยวให้เพิ่นเอาผ้าเจ้า เพชรสยามครับเพชรสยามนี่ครับเดี๋ยวให้เพิ่นโชว์ขึ้นนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่น
ยืน มาเร็ว เดี๋ยว
ให้มาบอกสู่ฟัง นี่ครับโอ้ สูงใหญ่มากครับตัวนี้นะ <laughs> นี่ครับเจ้าเพชรสยามเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยนะครับตัวเพชรสยามมีลักษณะเด่นอะไรบ้างครับ
ลักษณะเด่นในความคิดผมดีกว่าเนาะ
ครับผม ใช่ครับเอาตามที่เห็นนี่ครับ
คือ เรื่องโครงสร้างเลยดีกว่า
ครับผม
โครงสร้างเรื่องกระดูกแข้งขาเล็บอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ลักษณะเด่นผมว่าเรื่องความยาวของลำตัวน่าจะดีพอสมควรโต้จับดิ
ครับ เดี๋ยวให้ พี่แคทนะครับเนาะมาเล่าให้ฟังด้วยกันเริ่มจากข้างหน้าเลยก็ได้ครับ
หน้านะเรื่อง
ครับ
กระดานเขา
กระดานเขา
ก็คือถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่มีกระดานเขาใหญ่คือมัน
ครับ
ก็ดูแบบเป็นแมนดีนะในความคิดผมนะ
ครับผม ใช่ครับ
วงเขาเปิดกว้าง
อ๋อเขา
ถามว่าอัตลักษณ์มีไหม
ครับ
ตัวเพชรสยามมีอัตลักษณ์ควายไทยครบถ้วน
ครับ
คืออย่างตาแต้ม แก้มจ้ำมีห้องคอมีหมดครับ
อ๋อครับ
ถุงเท้า
ครับผม
อันนี้คือเรื่องอัตลักษณ์ควายไทยก็มีครบครับตัวนี้
ครับ
แล้วเด่นก็คือเรื่องโครงสร้างเลยดีกว่า
โครงสร้างคือเป็นแบบไหนครับ
โครงสร้างคือสูงใหญ่ยาวใช่ไหมผมว่าในวัย
สูงใหญ่ยาว
ควายประมาณ3 ขวบเนี้ยสูงเกือบ170เนี้ย
ครับ
ก็มีน้อยตัวเนาะ
ครับผม
มีน้อยตัวแล้วก็เรื่องความยาวของลำตัว
อ๋อ ความยาวของลำตัวคือจากตรงนี้ใช่ไหมครับไปถึงตรงท้าย
ครับ
เป็นควายที่
ถ้าใหญ่
ยาวใช่ไหมครับ
ความยาวครับเนี่ยความไหลนะมันยาว
ครับ อ๋อเป็นควายที่มีลักษณะเด่นคือความยาว
ความยาวของลำตัวความสูง
ครับ สูง
กระดูกแข้งขาผมว่าน่าจะค่อนข้างสมส่วนนะผมก็เป็นคนที่เล่นควายพ่อพันธุ์มาเยอะพอสมควร
ครับ
ตัวนี้ผมว่ามันน่าจะอลังการเลย โต้เดินหน้าเลย
นี่ครับเป็นว่าเป็นควายที่โครงสร้างใหญ่นะครับโครงสร้างใหญ่เนาะโครงสร้างใหญ่กระดูกแข้งขา แข้งขาแล้วก็เขานะครับ
วงเขาเปิดกว้างกระดานเขาใหญ่
โอ้ กระดานเขาใหญ่นี่คือมาจากสายทางพ่อเลยครับใช่ไหมครับ
สายทางพ่อครับคือน่าจะเป็น สายเลือดลุ่งเพชรเลยครับที่แบบลึก
อ๋อ ครับผม เป็นควายที่กระดานเขาใหญ่โอ้สูง170เท่าไหร่นะครับ
ๆประมาณ69 70ได้นะตอนนี้
69 70
เนี่ยดูผมสูง176
โอ้นี่ครับ
ผมสูง176
สูง176 นะครับพี่ผู้ใหญ่แคทนะครับสูง176 ควายตัวนี้ก็น่าจะ100เกือบ
ครับ
170ละ <laughs> นะครับถือว่า
เต็มน่าจะมี75เลยไหม
ครับ
น่าจะได้
น่าจะมี175เนาะนี่ลองดูได้ครับ
ฝากประชาสัมพันธ์อีกเรื่องได้ไหม
ครับผม
งานประกวดควายอุทัยเลยดีกว่า
ได้ครับ
ประกวดควายอุทัยวันที่ 4-5 มีนาคมนี้ครับ
ครับ
เรียนเชิญพี่น้องผ่านช่องสื่อคุณเลย
ครับผมได้ครับ
ยินดีต้อนรับอุทัยจัดยิ่งใหญ่แน่นอน
นี่ครับ
วันที่ 4 จะเป็นกระบือลุ่มน้ำสแกกัง
ครับคือเป็นการประกวดภายใน
ภายในจังหวัดครับ
ครับผม
แล้วก็วันที่ 5 ก็จะเป็นกระบือทั่วไป
ครับ
ชิงถ้วยรางวัลสมเด็จพระเทพเหมือนเดิมครับ
อ๋อคิงถ้วยพระเทพเหมือนเดิมนะครับอ๋อเหมือนกับปีที่แล้ว
ครับ ใช่ใช่ทุกปีจัด
นี่นะครับ แล้วทีนี้เรื่องพันธุกรรมมีแล้วทราบมาแล้วเนาะเป็นลูกของพ่อลุงเพชร
ครับ
กับแม่ปีใหม่
ครับ
ครับผมแล้วทีนี้สำหรับคนที่อยากจะได้พันธุกรรมนะครับมีน้ำเชื้อหรือว่ารับผสมไหมครับ
มีน้ำเชื้อครับน้ำเชื้อตอนนี้คือก็กระจายน่าจะไปค่อนข้างทั่วแล้วน้ำเชื้อก็ชุดละ 20,000 ครับ
ชุดละ20,000
12 ชุดละ 20,000 12 หลอด
12 หลอด
ซื้อเป็นหลอดก็หลอดละ 2,000
อ๋อคิดเป็นหลอดหลอดละ 2,000 เป็นชุดละ
ครับ
20,000 บาท
ครับหรือทักใน
อ๋อ
Facebook ผมหรือในเพจก็ได้ครับ Facebook ผู้ใหญ่แคทควายงามเมืองพนกเลยครับ
ครับผม ครับคือตอนนี้มีเฉพาะ แล้วมีการรับผสมจริงไหมครับตอนนี้
รับผสมจริงก็คือเราจะรับจำนวนจำกัดเนาะ
ครับผม
เพราะมันกลัวดูแลของเขาลำบากรับผสมจริงแบบไปกลับมีอย่างนั้นน่ะ
<laughs> อ๋อครับ
มีครั้งละ 20,000ครั้งละ 20,000รับผิดชอบให้2รอบสัตว์
ครั้งละ 20,000 แบบไปกลับ ครับ
ประมาณนี้แต่ถ้ามีแบบฝากผสมเงี้ยเราจะรับจำนวนจำกัด
อืม
เพราะกลัวดูแลไม่ค่อยดี
อ๋อคือถ้าใครที่อยากจะเอาไปผสมจริงแบบฝาก
บางคนมีมาไกลครับมีจากพี่น้องทางภาคเหนือภาคอีสานมีลงไปหาผมเยอะเหมือนกัน
อ๋อคือ
เราก็จะค่อนข้างค่อยเช็คไว้ก่อน
ครับอ๋อคือใครที่อยากจะเอาไปฝากคือต้องติดต่อไปก่อนใช่ไหมครับ
แจ้งก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะดูแลของเขาไม่ดี
อ่า ครับผมได้ครับแล้วทีนี้มีช่องทางการติดต่อ
เบอร์โทรผมก็ 094-669-7899 ครับ
ยังไงบ้างครับ ครับ ครับ ครับผมสำหรับ
ผู้ใหญ่แคท
นี่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้พันธุกรรมนะครับเนาะ
ยินดีต้อนรับ ครับครับผม
นี่ขอบคุณครับ
ครับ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 